กดดัน ก็เท่า
ไม่ตกกลับเลย
อากาศภายนอกกับภายในไม่เท่ากันข้างนอกมากกว่า
ถูกต้อง อากาศภายนอกมากกว่า
ข้างนอกบ้าง
ข้างนอกมากกว่าภายใน
ภายใน นะ ขณะเดียวกัน ก็มี reverse
ไม่ใช่
block
เปิด
ไม่
ก็คือ
ก็
สบาย
เราฝืนเราเคลียร์โอ้เราเป็นหวัดเราเคลียร์เว้ยเจ็บเราเคลียร์เคลียร์เคลียร์จนมันได้
เพียงแต่ว่าไออย่าดิ้น เดียวแค่นั้น
พอตอนเราขึ้นมาเนี่ยเราจะมีปัญหาอีกเพราะว่า
แต่ถ้าเป็นแก๊สแน่นอน
ข้างในมากกว่า
ผิวน้ำข้างในมันมากกว่าข้างนอกแล้ว
ถ้าเป็นแก๊สแน่นอน
มันก็จะดันขึ้นมาอีกแล้ว คราวนี้จะแก้ไง ไปเคลียร์หูไม่ได้นะ
จะนั่ง จะนั่งด้วย
ไม่ได้นะเคลียร์หูนี่นะ
คุณจะนอนป่ะ
เราต้องลงไปที่ลึก
ไม่นอนไม่นอนผมไม่นอน
อีกนิดหนึ่งที่เราหายเจ็บ นะครับแต่ไม่ใช่ลงไปลึก
อ่า
3-40 เมตรเลยนะลงไปนิดเดียวเองนะหายเจ็บ แล้วก็อยู่นั้นสักหน่อยหนึ่ง คราวนี้ก็ขึ้นมาได้แล้วไม่เจ็บแล้ว โอเค เรียบร้อย ง่ายมาก นะง่ายไหม บทหนึ่งง่ายนะ โอเคมีคำถามอะไรไหมครับ มีอะไรข้องใจบอกมาได้เลยไม่พอใจอะไร บอกมาได้เลยครับ <laughs> ไม่มีนะ
น่าจะอยู่
เฮ้ย มีไหมพจน์เอ็กบอกมาได้เลย นะเพราะว่าได้อธิบายไปหมดละอย่างข้อ 26 เนี่ย มีใคร ทำไม่ได้บ้างมันเบสิกมากการอุดตันย้อนกลับก็คือ block reverse ที่อธิบายไปหมด
ในข้อ26อยู่ไหม
หน้า 26
หน้า26อ๋อ ข้อ3ใช่ไหม ข้างในมากข้างนอก น้อยกว่า
มันก็ตรงข้ามกับตอนที่เราลง ข้อ 4ถามสบายมากเลย เด็กๆ children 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 โอเค ข้อ 4 เข้าใจไหม ข้อ 4 ถ้าคุณมีความรู้สึกไม่สบายตัวเนื่องจากการอุดตันย้อนกลับในขณะลอยตัวคุณควรทำอย่างไร
ขอไข่ ผมว่าขอไข่
ฮะ
ขอไข่อะไรนะครับ
หยุดเราทำยังไง หยุดหรือลอยตัวขึ้นสู่ผิวอากาศเพื่อให้อากาศ
เพราะว่า มันเฉลยกอแต่ผมว่าน่าจะขอหรือเปล่าพี่ลองดู
อ่าฮะ ฮะ เออไอ้นี้ผิด
อ่า
ใช่ไหมที่เราบอกว่าผิดใช่ไหมบางที
ใช่
มันแปลแล้วมัน คนแปลเนี่ยบางที แปลความหมายมันไม่เข้าใจ เคยให้คนไปแปลไอ้นี่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเว้ย ใช่ไหมของ Fire Water เขาแปล Open Water แปลว่าอะไรไหม การ
ดำน้ำเปิดน้ำในทะเล
ก็บอกเปิดน้ำก็ <laughs> แปลตรงตัวมากเลยโคตรฮาเลย
ในรายการพี่หมิงชอบเล่นมุกบ่อย
เหรอ
ไอ้ ภาษาอังกฤษแปล
โอเคอย่างอื่นไม่มีอะไรนะการประเมินผลอะไรสูงมากอ่านมาแล้วนะหน้าอื่นอุปกรณ์เราก็รู้หมดละ ดำน้ำมา3ไดละ นะครับหน้ากากก็มี นะ เดี๋ยวนี้เราเรียนแบบนักธุรกิจแล้วเราไม่ต้องมาสอนทุกบรรทัด ให้ไปอ่านเอาเอง ให้ไปหาอ่านเอาตามหน้าหนังสือพิมพ์ <laughs> เหมือนที่สมชายเขาบอก <laughs> ฮาไหม นี่ไม่ฮาเลยเหรอ นะ อย่างหน้า32ก็เด็กๆเลย คุณต้องการหน้ากากดำน้ำเพื่อให้มองเห็นใต้น้ำเพราะอะไร ถ้าข้อนี้ตอบไปได้ก็ ต้องตกแน่นอน นะครับ
ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเมื่ออยู่ใต้น้ำ ต้องการ
หน้ากากเห็นไหมสังเกตเห็นไหมทำไมต้องครอบไว้ที่จมูกนะครับข้อ2เนี่ย
ให้ปรับสมดุล
เราจะได้ดี นะครับ บางรุ่นเห็นไหมอย่างที่มดเอมานะโอ้โห มันเป็นฝ้ามันเคลียร์ค่อนข้างยาก นิดหนึ่ง
มันมีปุ่มเคลียร์ไหมไอ้พวกแบบเนี้ย
แล้วก็มันไม่เหมาะกับผู้หญิง นะ
มีแบบรุ่นปุ่มกดเคลียร์ไหมกดปุ๊บปื๊ดเลยมี ไหม
Full face ไง
มีอ่ะ
มีมันรุ่นแบบดำน้ำพวกสำหรับ
อ๋อมีจริงอ่ะเนี่ยนี่พูดเล่นนะเนี่ย
พ
Full face full face
วกสำหรับไอ้นี่มันไม่เข้าเลยนะของไอ้พวกดำน้ำแบบพวก การทหารหรือพวกวิจัยหรือพวกไปถ่ายสารคดีเนี่ย
จะมีใหม่
สามารถสื่อสารได้เลย ไม่ต้องเคลียร์เลยเอารุ่นนั้นก็ได้ไม่กี่ตังค์ประมาณ700,000
ที่พัทยามัน20,000นะพี่
ฮะ
full face
ทำไมนะ
20,000
20,000ใช่ไหม
ใช่คุยได้แต่มันต้องใช้กับอย่างพวกพี่ใช้ผมก็ต้องใช้ไง
ก็
คลื่นเดียวกัน
สื่อสารได้ใช่ไหม
พัทยา
โอเคเรื่องท่อ snorkeling อะไรนี่ก็ ไปหาอ่านเอานะ basic เพราะโดยปกติพูดตรงๆอะ ถ้าเราสอบเสร็จแล้วนะไม่ค่อยมีใครใช้ ใช่ไหม แต่ว่าเราควรจะมีเผื่อดำดูอะไรของเล่นเพราะมันอะไรมันเกะกะนะ นะ มันก็อยากใช้กันนะใช่ไหม ฉะนั้นสอบเสร็จแล้วก็
ไม่ถึงอะไรไอ้ snorkeling เนี่ยไม่ค่อยอยากใช้กัน
ถ้าอยากจะประดับก็ดับ โอเค อ่ะผ่านไปแล้วกัน พวกไอ้พวกฟินนะมันก็จะมี กี่วิธีใช่ไหมมันจะมีแบบ full foot ก็คือแบบที่
แบบ สวมเต็มเท้า
ไอ้แบบใหม่นี่ก็ไม่ต้องฟูดแล้วเนี่ยก็เรียก full foot หรือเปล่าปรับใช่ไหม
อันนี้แบบปรับ
แบบปรับเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอเคอันนี้มันก็จะมีรุ่นใหม่เป็น ยางนิ่มๆใช่ไหม ของญี่ปุ่น
เล็กหรือใหญ่นี่มันต่างไง
อะไรครับ
เล็กหรือใหญ่เนี่ย
ฟินนะ
ฟินเนี่ยไอ้ยาวๆกับ
อ๋อมันก็
เล็กๆเนี่ย
คือมันอยู่กำลังขาฟินนี่พูดตรงๆมันอยู่ที่การตีที่ถูกวิธี บางคนไม่จำเป็นต้องยาวหรอก บางคนแข็ง แข็งแต่เขาตีถูกวิธีแล้วเขามีกำลังขามันก็จะไปก็คือห่วงเตะลงไป แล้วก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นไปเตะลงมาที่ถูกวิธี แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีพัฒนารุ่นที่แบบสามารถที่ทำให้เรา save แรง ก็จะ speed อะไรเงี้ย ก็จะแพง นะพวกนี้ก็หญิงจะชอบใช้ นะครับ บางทีเราเห็นของเห็นอะไรปลาใหญ่ตีครับ มันเลย มันก็จะช่วย ก็จะพัฒนาไปเรื่อยอุปกรณ์พวกนี้ครับ มันก็เหมือนกับ ราคา มันก็จะแพงถูกแพง นะ อย่าง BCD เห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะออกมาแบบ คล้ายๆกระเป๋าสะพายแบบเบาๆอ่ะนะออกมาเท่ๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย จนมันยั่วยวนให้เราแบบ มันแข่งกันเป็นแฟชั่น
ซื้อมาแล้วป่ะ BCD
นะ
เรียบร้อยแล้วครับก็เห็น
ก็แนะนำแล้วกันใครมีสตางค์คิดว่าอยากจะดำบ่อยก็ ซื้อเป็นของตัวเองนะครับแต่ถ้า ไม่มีนะมันก็จะเป็นปัญหาหนึ่งก็คือ นะอย่าง ที่เรา ใช้เช่ากับครูดนัยเนี่ย มันรั่ว <laughs> คือเป็นปัญหา basic เพราะเราเช่าเนี่ยเราจะไปหวังดีไม่ได้หรอก
เอา
อ้าว
ใช่ไหมฮะเพราะเขาก็ไม่มาดูแลอะไรให้เรามากหรอก
งานเข้า
เอา
เขาก็
อ๋อเขาเรียกระยะเผาขนที่แถวบ้าน
นะ <laughs> เพราะฉะนั้นผมบอกนะมันสำคัญที่ไดแรกเราเช็คไดเราก็เช็คอุปกรณ์เราด้วย
เข้าตากรรมการ
เราก็จะได้ทราบ นะฮะ บางครั้งอุปกรณ์เราก็เป็นได้ นะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการดูแลรักษา1 ปีก็ต้องไปเช็คครั้งหนึ่งบางทีมาเช่าพูดตรงๆนะไม่คุ้ม ไป เขาเรียกไปดูแล overhaul มันจะถ่ายน้ำมันเครื่อง ปีละครั้งก็เป็นพัน ทีให้เช่าทีหนึ่ง4 วัน 1,600ใช่ไหม ไป ดูแลมัน 1,700ขาดทุน100ปีหนึ่ง โอเค ผ่านไปอย่างรวดเร็วเรื่องของถังอะไรก็เราก็รู้แล้วนะ เราได้เรียนกันแล้ววิธีการประกอบถังเราต้องดูวงแหวนดูอะไรในหน้า43เนี่ย รูปของ ถังดำน้ำเดี๋ยวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม นะฮะ มีอักษรต่างๆความหมายของมันหน้า42ที่ถังลองสังเกตดูนะครับ
ครับ
EC ย่อมาจากอะไร DOC ย่อมาจากอะไร แล้วก็ เรื่องของ การไปตรวจคุณภาพของถังมันก็ต้องมีด้วย นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีในข้อสอบ นะฮะ DOT นี่เป็นกระทรวงขนส่งของอเมริกา ถ้า TC เนี่ย นะครับก็เป็นขนส่งของแคนาดา นะฮะ Transport อะไรเนี่ย นะ DOT นี่ย่อจากอะไร Department of Transportation อะไรเงี้ยเป็นองค์กร ที่เขาดูแลเรื่อง นะทีนี้เป็นความรู้อีกนิดนึง เวลาเราดู อากาศที่ pressure เนี่ยบางทีมันเป็น 200 บาร์ 200เขาเรียก 200 บาร์ 200 บาร์ บางทีเป็น ปอนด์ต่อตารางนิ้ว PSI ถ้า 200 บาร์ก็ ประมาณ 30 1 บาร์เท่ากับ 14.7 ตีกลมๆ 1 บาร์เท่ากับ 15 PSI นะฮะก็ต้องรู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำเหล็กละก็ทำอลูมิเนียมแต่ก่อนใช้เหล็กหนักเป็นสนิม
เป็นผสมแล้วมั้ย
นะ
เป็นผสมแล้วมั้ยอลูมิเนียมผสมกับเหล็กไหม
ไม่มีนะมันต้องเป็นอลูมิเนียมเลยมันดูแลง่ายด้วย
มันน่าจะผสมไหม
ไม่ควรจะผสม โอเคเขาบอกว่าการหน้า 44 วาง ราบบนพื้นรถหรือกั้น ผูกไว้ไม่ให้ลื่นถลายหรือกลิ้ง
ต้องแนวตั้งใช่ไหม
บางครั้งเราไปดำน้ำเรือพัทยาไม่เป็นเรืออย่างนี้นะประกอบถังเสร็จเราต้องวางให้มันดี นะครับ
วางแนวตั้ง
ไม่งั้นมันถ้าตั้งงี้มันเรือมันโคลงลงทับขา แต่ถ้าเรามาเรือริเวอร์บอร์ดนี่โอ้โหสบายนะ เขาแทบจะใส่รองเท้าให้เรา
แทบ ใส่
ใส่เลยล่ะไม่แทบอ่ะ เดี๋ยวต้องติ๊บยังไงเนี่ยดีขนาดนี้
ก็แล้วแต่เดี๋ยว ตามอัธยาศัย
อ๋อนึกว่าอยู่ใน ครูติ๊บให้หมดแล้ว
ก็ส่วนตัวใครพอใจ
รักใครชอบใคร
แต่ถ้าใครชอบใช้นะอุปกรณ์ต่างๆอ่ะการดูแลวิธีการ ก็
โอ้
ไม่เป็นไรป้องเต้งอ่ะ
โอ้
ว่าไง
ขอเวลานอกหน่อย ที่ไปดำเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง ถามครูดิ เออเราจะได้แก้ได้เลยจากที่เราไปดำจริงๆอะ เราเป็นยังไงเราอะไรตรงไหนที่แบบเรา เฮ้ยทำไมเราไปแล้วทำไมเราอย่างนี้เราจะทำยังไงเอออย่างเงี้ยถามรอบนอก ถามจากสิ่งที่เราเจอ ถามแล้วเหรอ
ถามเขาก็ขึ้นมาพี่หมิงเขาก็บีบให้ฟัง
มีไฟฟังใช่ไหมแต่เราก็ต้อง
ใช่ก็แต่ ละไดก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นทุกคน
ใช่แต่ว่าเราก็จะต้องรู้ว่าตรงไหนที่แบบเราไม่ได้เคลียร์หูได้ข้างเดียวไหมอีกข้างทำไมไม่ได้อย่างเงี้ยมีไหม หรือว่าเคลียร์ได้สองข้างเลย บางคนจะมีนะเคลียร์ได้ข้างเดียว มีไหมใหม่มีไหม
ไม่
เคลียร์พร้อมสองข้างเลยเหรอ
ได้ ก็ที่เล่าให้ฟังถ้าเกิดไม่ได้ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงจะได้ก็โอเค
อะ
ผมว่ามันเป็นหวัดด้วยแหละที่ฟังลูกเนี่ย ครับแต่มันก็เริ่มจับทางได้เรื่อยๆนะครั้ง
อ่
แต่
ที่สาม
า
ยิ่งดำเยอะยิ่งได้เยอะยิ่งนะกูนะยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้น
เหรอ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการควบคุมตัวตอนที่อากาศมันลดลง
ก็
ครับ ก็เมื่อกี้
โอเจนซี่ไง
ครับ
ยังไงเราก็
ไม่เจออะไรยังไม่เจออะไรน้ำใสสวยเข้าใจ
โอ โอเจนซี่ยังอีกนะกว่าจะปรับได้อะมันเป็นเรื่องธรรมดาคนอื่นก็เป็น
นี่ฟ้าสวยเว้ยโอ้โหฟ้าสวย
วันนี้ก็ถือว่าแบบ มีกระแสนิดหน่อยนะช่วงได้สามนะ
ไปถ่ายรูปแบบพระอาทิตย์ตกเหรอ
ไปถ่ายรูปอะไรกันไหม
อ๋อเต่า
เป็นออนนางยวน ไปถ่ายรูปหน่อยไหม
เกาะนางยวนเนี่ยเหรอ
ไปถ่ายรูปพักกัน
ครับ
อืม
2 นาทีแล้วเดี๋ยวเข้ามาลุยต่อ
คือเอา
บทที่สอง